เทคนิคสร้างตัวตนปี 2567 นะคะว่าใครเลื่อนคลิปมาแล้วก็จะทำยังไงให้คนหยุดดูคุณนะคะ ข้อที่1ค่ะ คุณต้องออกมาแบ่งปันความสวยนะคะ และคุณจะต้องพัฒนาความสวยอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนะคะครูแองจี้อยากให้ดูพัฒนาการของครูแองจี้นะคะ ก่อนที่ครูจะสร้างตัวตนเนี่ยครูก็เป็นแม่บ้านธรรมดาคนหนึ่งนะที่ปล่อยตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ น้ำหนักครูเยอะมากนะ หน้าตาครูบานมาก หน้าครูเนี่ยแบบ คือหน้าหมูมากๆเลย และทีนี้นะครูก็เริ่มคิดแล้วนะว่า ตอนแรกเนี่ย แค่จะอาบน้ำแค่จะทำให้ตัวเองสวยเนี่ยมันจะเป็นเรื่องยากเลยนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยพอเราเริ่มออกมาดูแลตัวเอง เริ่มออกมาทำสักคลิปหนึ่งอะ มันก็เกิดความกล้ากลัวๆนะ เกิดมาครูก็ไม่เคยเป็นคนที่ทำคลิป แล้วก็ไม่ใช่เป็นคนช่างพูด ไม่ใช่เป็นคนช่างคุย ทุกคนเห็นครูแองจี้แบบนี้อาจจะแบบว่าครูน่าจะเป็นคนที่พูดเก่งมากหรือคุยเก่งมาก จริงๆครูก็ไม่ใช่คนช่างคุยขนาดนั้นนะคะ เริ่มแรกเนี่ยครูก็แค่แบบว่าลองเรียนรู้ในสิ่งที่เราไม่รู้ซิทำยังไงที่จะทำให้ของหรือสินค้าของฉันมันขายดีมากขึ้นนะคะครูก็เริ่มเปิดกล้องนะครูก็เริ่มไลฟ์สดนะแต่ครูก็ทำไม่เป็นนะไลฟ์สดก็ยังไม่มีคนดูครูนะคะครูก็เริ่มทำคลิปวิดีโอนะทำคลิปขายของทำคลิปพูดแนะนำตัวอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เริ่มเห็นตัวเองอยู่ในกล้องใช่ไหมคะวิแบบตกใจนะแบบว่าไม่เคยเห็นตัวเองมานานอ่ะที่บ้านไม่มีกระจกนะคะนานๆจะเจอกระจกสักบานนึงโอ้เรานี่มันแปลกไปมากเลยนะเปลี่ยนไปมากเลยนะปล่อยเนื้อปล่อยตัวจังเลยนะตั้งแต่มีครอบครัวปล่อยตัวจังเลยนะครูก็เริ่มมาดูแลเสื้อผ้าหน้าผมหน้าครูก็เริ่มทุกครั้งที่ครูจะออกมาครูก็จะนวดหน้านะคะครูก็นวดหน้าด้วยตัวเองนะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรที่มันเหมาะกับตัวเองนะ เซรั่มก็ต้องแบบเป็นเซรั่มที่ดีในช่วงของริ้วรอยนะทำยังไงก็ได้ให้เวลาออกสื่อประชาชนเนี่ยคือทำให้เขารู้สึก สบายใจเห็นหน้าเราแล้วสบายใจและสิ่งหนึ่งนะคะถ้าคุณออกกล้องแล้วคุณสวยนะคะคุณเนี่ยเหมือนทำให้คนทางบ้านน่ะเขาชีวิตมันมีความชุ่มชื้นจิตใจ แบบมีความสุขนะคะมันเป็นการแบ่งปันที่แสนจะวิเศษมากเลยนะคะก็คือการแบ่งปันความสวยให้เพื่อนๆคุณเชื่อไหมมีคนทักเข้ามาขอบคุณครูแองจี้นะบอกว่าขอบคุณมากเลยนะครูแองจี้สวยมากเลยครูแองจี้น่ารักมากเลยทำให้เขาอยากจะลุกขึ้นมาแต่งตัวทำให้เขาอยากจะแบบว่าลองแต่งอะไรใหม่ๆที่เขาไม่เคยหรือลองทำอะไรที่เขาไม่เคยทำตรงนี้สำคัญมากเลยข้อที่หนึ่งเนี่ยถ้าคุณสวยคนจะหยุดดูคุณนะคะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆไม่ต้องคิดมากนะถ้าคุณอ้วนนะคุณก็ค่อยๆลดน้ำหนักไปนิดทีละนิดทีละนิดนะคะจะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะหน้าตาเนี่ยที่แบบว่าไม่เนียนคุณก็ค่อยๆทำไปทำไปนะคะค่อยๆนวดหน้าไปเดี๋ยวมันก็จะหน้าดีหน้าใสนะคะ แล้วก็ ข้อที่2นะคะ พอเวลาหน้าคุณสวยแล้วคนจะหยุดดูคุณนะคำพูดนะคะที่ใช้นะคะ ให้ใช้คำว่า มีคำพูดไม่กี่คำนะ ที่แบบว่ามันจะหยุดมือคนได้เลยนะ1เทคนิคดีๆ2เคล็ดลับดีๆ3เดี๋ยว2เคล็ดลับดีๆเคล็ดลับนี่แสดงว่ามันเป็นความลับมากเลยเฮ้ยความลับเราไม่รู้เราต้องดูเนี่ยคนทางบ้านจะคิดอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่รู้เราจะต้องดู เทคนิคอุ้ยเขามีเทคนิคดีไว้เราต้องดู เพราะว่าเรายังไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะ เทคนิคความลับ และอะไรอีกอะเทคนิคดีๆความลับ ลงท้ายด้วยง่ายๆอะไรก็ตาม วิธีลดน้ำหนักง่ายๆเพราะว่ายากๆไม่มีใครอยากทำตามหรอกค่ะเทคนิคออกกล้องง่ายๆเทคนิค มีแฟน เทคนิคมีแฟนง่ายๆอย่างเงี้ยมีคนติดตามคุณแน่นอนนะคะข้อที่2คือทำยังไงให้คนอยากรู้แล้วเขาก็จะหยุดดูค่ะ ข้อที่3นะคะถ้าคุณกำลังสร้างตัวตนและคุณเปิดเพจนะคะชื่อเพจเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะตอนแรกคุณอย่าคิดมากนะคุณตั้งอะไรไปก่อนนะเพื่อที่งานมันจะได้ไม่สะดุดจะได้ดำเนินงานไปแต่ถึงวันหนึ่งนะคุณต้องเปลี่ยนชื่อนะชื่อต้องให้จดจำง่ายเพราะถ้าชื่อไม่จดจำง่ายมันจะไม่ถูกบอกต่อง่ายชื่อต้องแบบอะไรสั้นๆจดจำง่ายเห็นหน้าคุณให้นึกถึงสินค้าได้เลยนะคะอันนี้คือเทคนิคดีๆที่วันนี้จะมาแบ่งปันกันค่ะยังไงใครเห็นคลิปครูมีประโยชน์นะคะหรือใครเห็นครูที่สวยขึ้นนะคะกดใจคอมเมนต์แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะการแบ่งปันสิ่งดีๆเนี่ยเหมือนเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆแชร์ออกไปได้เลยค่ะแล้วสิ่งนั้นสิ่งดีๆก็จะกลับมาหาทุกคนเช่นเดียวกันค่ะ ตอนนี้นะคะครูแองจี้มีคอร์สใหม่ที่ชื่อว่า Content Flow Pro Max นะคะที่สอนให้ทุกคนนะคะที่เริ่มต้นทำออนไลน์รวมทั้งอยากทำออนไลน์เก่งๆในการสร้างคอนเทนต์ในการคิดคอนเทนต์ในการทำคอนเทนต์เสนอออกมาเป็นคลิปวิดีโอหรือทำให้มันเป็นเกิดเป็นงานขายกระตุ้นยอดขายของบริษัทนะคะตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษมากๆเลยค่ะเพื่อนๆราคานะคะ Content Flow Pro Max นะคะราคาอยู่ที่ 29,000 บาทนะคะแต่ตอนนี้มีราคา Early Bird นะคะ10ท่านแรกราคา 9,900 บาท มีเวลาจำกัดนะคะใน7วันนี้นะคะครูให้เฉพาะ10ท่านแรกเท่านั้นที่จะราคาพิเศษ 9,900 บาท 9,900 บาทนะคะสามารถแบ่งชำระได้ด้วยนะคะก็คือแบ่งชำระเป็น10งวดนะทุกคนคะคอร์ส Content Flow Pro Max คุณจะได้อะไรบ้างนะคะได้ไอเดียในการสร้างคอนเทนต์นะคะสอนการสร้างคลิปนะคะในการทำโฆษณาสินค้าสอนตัดต่อคลิปวิดีโอนะคะสอนตัดต่อคลิปวิดีโอหรือทำรายการนะทำรายการเป็นของตัวเองนะคะทำช่อง YouTube นะคะครูแองจี้ว่าคุ้มมากๆเลยนะคะได้ไอเดียของคนทำงานด้านนี้ทำยังไงให้ช่องโตไวทำยังไงให้ช่องปังนะคะใครสนใจนะคะ Content Flow Pro Max นะคะ แชทด้านบนนะคะครูแองจี้ให้ ไลน์มาไลน์ ID ไลน์ของครูแองจี้นะคะ Angie TV นะคะ แล้วก็ทักเข้ามาบอกทางแอดมินได้เลยนะคะ ว่าสนใจคอร์สชื่อคอนเทนต์นะ หรือจำอะไรไม่ได้ก็บอกคอร์สคอนเทนต์นะ แล้วก็เดี๋ยวทางแอดมินนะคะจะจัดการให้ค่ะ คอร์สนี้ทุกคนสามารถเรียนทางบ้านได้นะคะ เป็นคอร์สออนไลน์ปิดค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะมาเจอตัวจริงเนี่ย เดี๋ยวครูจะดูวันที่แล้วล็อกวันที่อีกทีนึงนะคะ การที่ไม่รู้เรื่องอะไรก็ตามค่าเสียเวลาย่อมมากกว่าเสมอแน่นอน อันนี้ครูแองจี้คิดให้หมดแล้วว่าคุณจะต้องเริ่มต้นยังไงทำยังไงทำยังไงถึงคอนเทนต์ถึงจะโดนใจทำยังไงคอนเทนต์ถึงจะใช้งานได้จริงนะคะ ไม่ต้องไปเสียเวลาเรียน MBA ไม่ต้องไปเสียเวลาอะไรอีกแล้ว ยุคสมัยนี้นะคะ คนทั่วไปชอบที่จะเรียนกับคนที่ทำงานเป็นทำงานจริง แล้วก็เป็นกลุ่มๆมากกว่าที่จะไปเรียนและใช้เวลาหลาย ๆ ปี แต่ว่าเนื้อหาในการเรียนหลาย ๆ ปี แล้วเอามาใช้งานได้จริงแค่นิดเดียวนะคะ มันไม่คุ้มกับค่าเสียเวลาในการเรียนค่ะ ยุคนี้ต้องเรียนแล้วทำงานได้เลย เรียนแล้วทำเงินได้เลยนะคะ แล้วเรามาพบกันที่ Content Flow Pro Max นะคะ กับครูแองจี้สอนสร้างแบรนด์ค่ะ